สามปีกว่าแล้วนะครับ
สามปีกว่า
ครับ
แรกๆนะ
ตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่เริ่มเริ่มต้นนะ
ครับ แล้วและอาจารย์รู้สึกไงกับเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น แล้วก็ อาจารย์มั่นใจแค่ไหนครับว่าวันที่สามสิบเอ็ดนี้จะเป็นจะออกหัวจะออกก้อย
จริงๆ <coughs> จริงๆเราคิด ในส่วนตัวเราใช่ไหมครับ
ครับ
เราคิดตั้งแต่แรกเริ่มต้นว่าลุงลุงพลไม่ได้ทำ
ครับ
เมื่อลุงพลไม่ได้ทำเราก็มั่นใจว่าศาลจะต้องให้ความยุติธรรม
ครับ
ในข้อมูลใน ในสิ่งที่ลุงพลได้ได้ให้ปากคำไป
ครับ
นะครับ ก็เราก็มั่นใจนะครับมั่นใจว่าลุงพลจะต้อง แต่สิ่งดีๆจะต้องเกิดขึ้น
กี่เปอร์เซ็นต์ครับ มั่นใจ
โอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์
มา แล้วอาจารย์อาจารย์ประทับใจอะไรตัวลุงครับ
เพราะว่า โตประทับใจในความเป็นลุงพลตั้งแต่เราเห็นตั้งแต่เริ่มต้นนะ
ครับ
ลุงพลก็เป็นคนธรรมดาคนติดดินคนหนึ่ง
ครับ ครับ
นะแต่เมื่อชีวิตมันมันมันเปลี่ยน มันทำให้ลุงพลต้องมาอยู่ใน ในในสถานการณ์อย่างนี้นะ
ครับ
ซึ่งเมื่อก่อนเราเราก็เห็นลุงพลก่อนที่จะมามีปัญหาใช่ไหมฮะ
ครับ
ลุงพลก็ธรรมดาทำมาหากินธรรมดาของแก
ครับ
แต่พอ ลุงพลมามีปัญหาอันนี้นะเราเห็นความ อดทนของเขา
ครับ
อันหนึ่งที่ผมเห็นที่ประทับใจลุงพลก็คือว่าลุงพลเนี่ย เขา สามารถที่จะ ปรับปรับตัวแล้วก็อดทนกับเหตุการณ์ได้
ครับ
นะแล้วก็นิ่งแล้วก็ เป็นเป็นคนที่เราคิดว่าเป็นเป็นคนที่มีความอดทนสูง
ครับ
ถ้าเป็นผมผมอาจจะ
อาจจะเก็บไม่ได้อารมณ์
ผมผมอาจจะทนไม่ได้เก็บอารมณ์ไม่ได้แต่ผมเห็นลุงพลก็ยังเก็บอารมณ์ได้ยังยังพาครอบครัวสู้มาจนถึงทุกวันนี้
ครับ ครับและอาจารย์นะครับ
แล้วก็เรา
ตอนนี้ครับอาจารย์จะลงพื้นที่เกาะติดอยู่กับลุงพลจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดเลยนะครับ
สามสิบเอ็ดครับ
จนวันศาลตัดสินเลยใช่ไหมครับ
ใช่ตั้งใจเลยจะมาให้กำลังใจลุงพลอยู่เคียงข้างลุงพลช่วงนี้เลย
ครับ
ลุงพลไปไหนก็จะ ตามไปให้กำลังใจ
ครับ
อยู่ที่นี่แล้วก็จนถึงสามสิบเอ็ด
ครับ อ่ะ พูดถึงลุงพลไปแล้ว ป้าแตนบ้างครับ
ป้าแตนก็ก็เหมือนกันนะครับป้าแตนผมก็เฝ้ามองความ ความอดทนของป้าแตน
ครับ
แล้วก็ ความเห็นใจเนี่ยมันมันก็สูงเนาะว่าป้าแตนต้องทั้งที่จะดูแลครอบครัวดูแล
ครับ
น้องมนโอมแม้แต่
ครับ
ลุงพลป้าแตนก็ต้องดูแล
ครับ
เราไหนจะยูทูบเบอร์ไหนจะ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นทุกวันทุกวัน
ครับ
ผมก็เฝ้ามองจนผม ผมก็ต้องมาคิด เขียนเพลงเกี่ยวกับป้าแตนด้วยในความอดทนด้วยผมก็ไม่รู้ผมจะไประบายยังไงผมก็มาระบายกับเพลง
ครับ
ไม่ใช่ผมไม่ระบายนะเมื่อผมไม่ได้มาที่นี่เจ็ดแปดเดือนเนี่ยผมก็
อ้าว
ไม่รู้จะทำอะไรผมก็ต้องนั่งคิดถึงเรื่องของลุงพลป้าแตนแล้วก็เขียนเป็นเพลงออกมาอย่างนั้น
ครับ ขอขอสักหนึ่งท่อนได้ไหมครับออเดอร์ออเดอร์สักหนึ่งท่อน
ต้องต้อง ต้องดูเนื้อนะ <laughs> บางทีจำจำจำได้
จำไม่ได้
ข้าวข้าวข้าว
ก็มีเพลง เพลง ป้าแตนคนแกร่งนะ
ครับ
บางทีผมจำไม่ได้ถ้าผมไม่มี เนื้อเพลงมา
อ๋อไม่เป็นไรครับถ้าจำไม่ได้ไม่เป็นไรครับอาจารย์ครับก็
แต่ว่ามันมันก็อยู่ในหัวใจตั้งใจที่จะ มาร้องเพลงให้กำลังใจป้าแตนลุงพลจริงๆในในความคาดหวังแต่จริงๆเรื่องเรื่องเพลงเนี่ยมันเป็นเรื่องแค่เป็นเรื่องของ
ครับ ต้องลองอืม
ความรู้สึก
ครับ
เท่านั้นนะฮะ
ครับ
มันแต่ว่าจะเป็นเพลงบันเทิงไหมบางทีสำหรับผมไม่บันเทิงแต่ผมได้ระบาย
ครับ
ระบายความรู้สึกของผมที่มีต่อลุงพลป้าแตน
ลงไปในบทเพลง
ลงไปในบทเพลงแล้วก็สิ่งที่ที่ผมมาในครั้งนี้เป็นความตั้งใจ ที่ว่ายังไงผมต้องมา
ครับ
ถ้าผมไม่ได้มาผมจะมีความรู้สึกเสียใจมากๆเลย
ครับ
ในในรอบนี้นะ
ครับ
ทุกรอบที่มุกดาหารผมก็ไปบ้างไม่ไปบ้างแต่ก็มันก็ไม่ได้เป็นอะไรเท่าเท่าตอนนี้
ครับ ครับ
ไม่ว่าเหตุการณ์มันจะเป็นอย่างไรก็ตามผมก็คุยกับป้าเปียกว่าเราจะอยู่กับลุงพล
เนาะอยู่กับคนเนาะ
ไปจนไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอันอันนั้นก็ไม่ใช่เรื่องที่ที่เราจะ ทำให้เรานิด อ่ามีอะไรนะเปลี่ยนข้างเหมือนคนอื่นที่เราเห็นเขาคิดเขาทำ
อาจารย์ยืนยันคำเดิมว่าจะไม่เปลี่ยนข้าง
โอ้ผมผมไม่มีแนวคิดนั้นผมแนวคิดตั้งแต่เริ่มต้นว่าผมมาหาลุงพลเนี่ยผมต้องการมาให้กำลังใจลุงพล
ครับ
ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องว่าผมจะต้องไปอยู่ข้างไหน
ครับ
ผมเป็นอิสระผมเป็นความคิดของผมผมถ้าถ้าได้ตั้งใจคนอื่นไม่มีสิทธิ์ที่จะมา
ครับ ครับ
มาห้ามผม
ครับ
นะว่าทำไมผมต้องมาอยู่กับลุงพลทั้งที่ลุงพลเป็นอย่างนี้อย่างนี้
ครับ
ผมตอบทุกคนนะที่ถามผม
ครับ ครับ
ผมตอบเขาอย่างเดียวว่า เพราะว่าเราต้องการมาให้กำลังใจลุงพล
ครับ
นะแล้วลุงพลก็เป็นเพื่อนร่วมโลกของเราเป็นเพื่อนคนหนึ่ง
ครับ
ทุกคนมันมันเกิดมาเนี่ยไม่ไม่ใช่ว่ามันจะ perfect ทุกคน
ครับ
นะทุกคนมันย่อมจะมีปัญหานะครับปัญหานั้นมันก็แก้ได้แล้วปัญหานั้นมันก็สามารถที่จะ ผ่านพ้นได้
ครับ
มัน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 มีสองอย่างอยู่แล้วล่ะนะ
ครับ
มันมีมันมีเกิดได้มันก็หยุดได้
ครับ
นะมันก็จะเป็นอย่างนั้นอ่ะเป็นคู่กัน
อืมอาจารย์ตอนนี้อาจารย์ขอถามนะครับว่าตอนนี้อาจารย์อายุเท่าไหร่ครับ
อ่าหกสิบสองจะหกสิบสามครับ
อ๋อสองหกสามแล้วนะครับเนาะ
ครับ
โอ้ยังแข็งแรงเลยนะ
ผมก็
ยังหนุ่มยังแน่น
ครับ
ยังหนุ่มอยู่เลย
ดูแลตัวเอง
<laughs>
แล้วอาจารย์ครับแล้วอืม จะถามอาจารย์ว่าอะไร นะครับอาจารย์มุมในมุมมองของอาจารย์อาจารย์ตอบได้ก็ตอบนะครับตอบไม่ได้ไม่เป็นไร
ครับ
วันนี้ครับเจอช่องเขาบอกจะแล้วนี่ต้องมีคนลุกทุกคนนะครับ
อืม
มาเจอเขาบอกจะแล้วสัมภาษณ์
ครับ
สามสิบเอ็ดนี้ยกหรือไม่ยก
ผมว่า
ความคิดส่วนตัว
ส่วนตัวนะครับ ผมว่า ลุงพลจะต้อง ถูก ยก
ยกอ่าโอเคยกอกยกอก
ยกอก
มีชัยมีชัย
มีชัยมีชัย
คือคือยังไงเราก็ต้องเราคิดอย่างนั้นเลยใช่ไหม
คิดมาตลอดนะ
ใช่เราคิด นะเราเราคิดอย่างนั้น นะ
ใครจะว่าไงเราไม่สนใจ
ไม่สนใจครับ
นี่คือมุมมองของเรา
มุมมองของเรา
แต่ส่วนมากจะคิดเหมือนอาจารย์นะครับ ผมเนี่ยก็ยก
ครับ
ยกแน่นอน
ครับ
แล้วเราอยู่กับแกมาสามสี่ปีเนี่ยนะครับเราก็รู้นิสัยแก
ใช่ใช่ใช่ครับ
เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
อาจารย์ก็ติดตามสื่ออยู่นะครับ
โอ้ติดตามติดผมก็ติดตามตลอด
มาจากอุบลเลยนะครับเนาะ
ทุกคนที่ คือสื่อเกี่ยวกับลุงพลเนี่ยก็แทบจะเข้าไปดูหมดนะ
ครับ
ในในความคิดของของผู้คน
โอเคครับนี่ก็ขอบคุณอาจารย์มากๆครับชื่อช่องอาจารย์อาจารย์ชื่อช่องอะไร
ช่องกระท่อมชมจันทร์ channel ครับ
โอเคครับ
ฝากด้วยนะครับ
ครับ
ฝากฝากในเด้อพี่น้องเด้อพี่น้อง
ไปฟังบทเพลง
ทุกท่านนะครับ
เขาจะไปต่อลุงหน่อยนึง
ช่องหนึ่งที่ติดตามลุงพลมาสาม
ครับ
ปีกว่าแล้วนะครับแล้วก็จะติดตามต่อไป
ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ฝากพี่น้องไปเยี่ยมไปยามมาให้ กำลังใจช่องกระท่อมชมจันทร์นะครับของท่านอาจารย์อ่อนจันทร์ภูยฟ้ากับทางป้าเปียกนะครับพี่น้องนะครับฝากเด้อพี่น้องเด้อนะครับก็เป็นครูเพลงนะครับของลุงพันธ์ในบ้านนอกเด้อนะครับ
ครับ
อีกท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นมีสามผลงานเพลงที่มอบให้นะพี่น้อง คือหอบลุงพลนะครับหรือว่าเพลงลมหนาวแล้วกับลุงพลคนสกลนคร แล้วก็เพลงหนึ่งที่นะครับมาเป็นสัญญาหน้าท่าพนมนะครับ ก็เป็นเขาโครงมาจากทางท่านอาจารย์นะครับ
ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ลุงพลต่อให้
ด้วยเป็นความรู้สึกจาก
เดี๋ยว
หัวใจนะครับของ
ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
มีมาฝากอีกอยู่ดอก